เดี๋ยวจะแต่งหน้าทาปากให้ Fortuner เราใช้มาหลายปีแล้ว จริงๆใจก็คิดอยู่นะครับว่าจะซื้อคันใหม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่เรายังชอบ Fortuner อยู่นะครับ ที่สำคัญครับเจ๊ไม่อนุมัติฮะ <laughs> เตรียมรับชมนะครับโปรเจกต์การตกแต่งนะฮะ Toyota Fortuner ใน step ของร้าน racespec ครับผม สีนี้เนี่ยหาโคตรยาก จริงๆผมหาสีนี้มานานมาก เราอยากได้สีนี้แต่มันไม่มี เราก็เลยต้องไปแบบพ่นแบบลอกได้ Vagforged VFXS 01 ล้อ Forged คุณภาพสูงนะฮะ ที่สำคัญครับดีไซน์ของ Raceforged เนี่ยเฉียบคมมากๆ ใส่ล้อตัวนี้สมรรถนะก็ส่วนหนึ่งมันดีขึ้นอยู่แล้ว แต่ใส่แล้วดูรวย ซึ่งยางที่พี่ดิมติดตั้งไปก็เป็นยาง All Terrain จากค่ายระดับโลกอย่าง Pirelli ตัว Scorpion All Terrain Plus ตอนนี้เราอยู่แบบบนถนนแบบธรรมดาคอนกรีตสลับกับถนนยางมะตอย ก็เก็บเสียงได้ดีมากๆ มากๆ บอกเลยสำหรับเบรก Cadillac GTS V ตัวนี้ติดตั้งมา 3 ปีกว่าแล้วครับ สบายใจเลย เราดูแลให้ เพราะว่ารถเจ้าของร้านก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเบรกใหม่เบรกมือหนึ่งเสมอไปครับเบรกบิวเบรก custom เราก็เน้นชิ้นงานคุณภาพให้เพื่อนๆได้จับจองกัน พี่ดิมก็ติดตั้งให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยใน Fortuner ของพี่ดิมเนี่ยไม่เคยติดตั้งเป็นเบรกมือหนึ่งเลยนะ ติดตั้งเป็นเบรกมือ2 custom ของเราเนี่ยแหละ ใครมองว่าร้าน racespec เนี่ยแต่งแต่รถเก๋งแต่งแต่รถยุโรปแต่งแต่รถหรูเอ้ามาดูจริงๆเราทำ Fortuner ทำรถ PPV เนี่ยเยอะมาก แต่ด้วยความที่เราทำรถหลายๆ segment นะเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่าร้านเราเนี่ยทำรถอะไรกันแน่ จริงๆแล้วทำหมดแล้วก็หล่อทุกคันแบบนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นคือแบบดูรถ เราไม่ได้แต่งเยอะแต่งรกอะไรมากมายนะ แต่งแบบพอดีพอดีแต่ดูหล่อแบบทะลุจอ เรื่องวุ่นของคนแต่งรถครับ <laughs> แต่งไม่หยุดเลยสำหรับคันนี้ก็ไม่ได้แต่งมานานแล้ว คันนี้ก็เป็นรถของที่บ้านนั่นแหละ ใช้มาประมาณสัก 3 ปีกว่าแล้ว ซึ่งก็คันจริงๆแล้วเนี่ยใจก็อยากจะได้คันใหม่เนาะสำหรับรถ 7 ที่นั่งรถ PPV เนี่ยจริงๆก็เป็นรถที่ต้องมีติดบ้านนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดนะฮะเวลาน้ำท่วม เวลาฝนตกทีก็ครึ่งแข้งก็จะมีรถไม่กี่คันหรอกที่ในบ้านที่จะใช้ได้ Fortuner ก็จะเป็นรถที่แบบต้องมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับเราใช้มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็แต่งไปนานแล้วจริงๆใจก็คิดอยู่นะครับว่าจะซื้อคันใหม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ เรายังชอบ Fortuner อยู่นะครับที่สำคัญครับเจ๊ไม่อนุมัติฮะ <laughs> เจ๊บอกว่าช่วงนี้ใช้เงินซื้อรถเยอะแล้ว คันนี้ก็ยังใช้ดีอยู่ ก็เลยให้ใช้คันนี้ต่อไป แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ Fortuner เนี่ยมันมีรุ่นใหม่ออกมา 2 รุ่นแล้วไม่ว่าจะเป็น Legender หรือจะเป็น GR Sport ซึ่งก็เป็นตัว Minor Change นั่นแหละเนาะก็คิดอยู่ว่าจะเอาหน้าตาตัวไหนดี เพราะว่า Legender และ GR Sport เนี่ยหน้าตามันค่อนข้างจะดูดีขึ้น แต่งหน้าทาปากมาใหม่หล่อเหลาขึ้น ดูไปดูมาแล้วเราชอบหน้าตา Legender มากกว่า ก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับแปลงเป็น Legender ทั้งคันเลยนะครับก็คือกันชนหน้า นะครับไฟหน้ากันชนท้ายไฟท้ายประมาณนี้เดี๋ยวจะแต่งหน้าทาปากให้ Fortuner TRD 2 ของพี่ดีมเนี่ยนะฮะเป็น Fortuner Legender และคันนี้ก็จะมีโปรเจกต์อีกนะครับก็คือใส่ล้อ Forged ชุดใหม่เบรกเปลี่ยนสีด้วยแล้วก็คันนี้ก็จะมีทำการเอาไป wrap สีใหม่ด้วยเตรียมรับชมนะครับโปรเจกต์การตกแต่งนะฮะ Toyota Fortuner ใน step ของร้าน racespec ครับผมยังไงเพื่อนๆท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ฝากติดตามด้วยครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ racespec นะครับเป็นร้านแต่งรถครบวงจรที่รับทำรถทุก segment นะฮะไม่ใช่ว่าจะเป็นรถ PPV แบบนี้นะฮะรถกระบะยกสูงรถตู้ผ่าเวลไฟรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่รถยุโรปรถสปอร์ตเรามีครบจบกระบวนความที่เดียวผลงานการันตีคุณบ้านเข้าไปดูในช่อง YouTube ได้ฝากกด Subscribe กดติดตามไปด้วยหรือจะเป็นช่องทาง YouTube หรือตอนนี้พี่ดิมก็เริ่มทำ TikTok แล้วนะฮะก็ไปฝากติดตามครับเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถอยากได้ข้อมูลดีๆได้สินค้าดีๆได้ร้านดีๆไว้ใช้บริการคุณจะหลงรัก racespec แล้วก็เลี้ยวเข้ามาใช้บริการอย่างแน่นอนครับยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวให้ทีมงานติดตั้งกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวโปรเจกต์การตกแต่งนี้น่าจะใช้อีกประมาณสักเวลาอีก2สัปดาห์เนาะนะครับในการตกแต่งแปลงโฉมเจ้า Fortuner TRD ใครใช้รถมาหลายๆปีพอจะมีสตังค์เหลือนะครับอยากจะแต่งหน้าทาปากไม่อยากเปลี่ยนรถคันใหม่หรือผบ.ไม่อนุมัติคล้ายๆพี่ดิมก็เอามาเสริมเติมแต่งเติมหล่อได้รับรองเฟี้ยวกลับบ้านแน่นอนครับอยู่กันยาวๆสำหรับคลิปนี้ครับผมไปกันฮะ นะแต่งรถกันไม่พักจริงๆนะฮะหมายถึงพี่ดิมเนี่ยแหละนะครับอ้าวสำหรับตอนนี้ก็พี่ดิมอยู่ที่นี่ Pro Space ครับซึ่งวันนี้นะฮะพี่ดิมเอารถมา wrap ที่ Pro Space อีกหนึ่งคันครับสำหรับโปรเจกต์การตกแต่งของ Fortuner ใน step นี้ก็คือเราจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเป็น Fortuner Legender เหมือนที่ต้นคลิปที่พาไปดูกันตอนนี้ก็ติดตั้งกันชนชุดแต่งเป็นที่เรียบร้อยจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยติดตั้งเสร็จหมดแล้วตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนสีเพื่อนๆโอ้โหคันนี้ก็ ขับสีเดิมเนี่ยมาเป็นเวลาประมาณสัก 3-4 ปีแล้ว คันนี้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีที่ถูกโฉลกที่สุดของพี่ดีมสีหนึ่งนั่นก็คือสีประจำวันศุกร์นะฮะสีฟ้าแต่คันนี้ก็ไม่ใช่ฟ้าทั่วไปครับเป็นฟ้าพิเศษแต่หรือจะเรียกว่าน้ำเงินก็ได้นะซึ่งต้องบอกงี้ว่าสีนี้เนี่ยนะฮะ หายากมากเพราะว่าคันนี้เนี่ยนะฮะโจทย์ของพี่ดีมก็คือไม่อยากจะไปจอดพ่นและเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานซึ่งคันนี้ก็จะเลือกเป็นการ wrap สี PET ตอนนี้รถก็อยู่ข้างในแล้วแล้วมาดูกันว่าสีฟ้าเข้มที่พี่ดิมเลือกเนี่ยจะออกมาเป็นไงฮะ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่
โอ้โห
เจอกันอีกแล้ว
ไวแท้
มาบ่อยจัง
โอ้โหไม่ได้หรอก
<laughs> มากินข้าวใช่ไหม
นะฮะมากินข้าวครับอิ่มมากเลยที่นี่อาหารอร่อยด้วยแล้วก็นี่นะฮะเป็นร้านอาหารที่แรปสีได้นิดหน่อยหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ สวัสดีพี่โดนัทอีกรอบครับผมอ่ะโอเคโปรเจกต์สำหรับคันนี้
สวัสดีครับผม
เมื่อกี้เกริ่นให้ FC ฟังไปแล้วว่าจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอมน้ำเงิน สีนี้เนี่ยหาโคตรยาก
หายากมากยากมากครับ
ยากไหมพี่ อันนี้เป็นฟิล์มอะไรพี่ PET
เป็น PET ครับ
ใครที่ไม่เคยได้ดูคลิปของพี่ดีมนะ ให้พี่โดนัทอธิบายนิดนึงว่าฟิล์ม PET เนี่ยมันมีความแตกต่างสติกเกอร์ทั่วไปไงพี่
ผิวของสติกเกอร์นะครับผิวส้มเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเงาแล้วก็เนียนกว่าสีรถจริงเลยแล้วก็ตัวนี้มันสามารถซ่อมตัวเองได้ประมาณนึง
Self Healing
self-healing
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสีฟ้าอมน้ำเงิน เคยมีใครทำสีนี้ไหม
น่าจะคันแรกเลยนะครับ
คันแรกของร้านพี่อีกแล้ว คันที่แล้วสีเขียวก็คันแรกของร้าน
สีเขียวก็คันแรกของร้านเหมือนกัน
ใช่ไหม
แล้วก็มีคนตามมาเรื่อยๆเขียวเป็นไง
โอ้โห นะแบบว่ารถเราเนี่ยเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คัน
สี่คันแล้วครับสี่คันแล้ว
4 คันแล้วเหรอโอ้โห
ครับผม
เป็นไงเพื่อนๆนะครับ บอกเลยนะฮะทำรถให้ผมเนี่ยนะฮะ FC ตามมาเพียบ
ตามมาเพียบ
นะครับคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่หลังจากที่ติดไปเรียบร้อยเดี๋ยวน่าจะมี FC ตามมาแน่นอน
น่าตามไปโลแน่
ยังไงผลงานดีๆแบบนี้นะฮะพี่ดิมก็การันตีแล้วก็ confirm ให้กับเพื่อนๆที่แบบมองหาร้าน wrap ที่อยู่ในโซนพระราม2ฝั่งธนเนาะฝากโปรสเปซไว้ด้วยครับคันนี้คันที่2แล้วเดี๋ยวจะมีคันอื่นเดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆแน่นอนแล้วก็สีที่แบบอยากได้พี่ก็พยายามหาให้นะไม่เคย
Yes.
พยายามหา
มีใครหาให้ผมได้เลยนะสีเนี้ยจริงๆผมหาสีนี้มานานมากเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือแบบเราอยากได้สีนี้แต่มันไม่มีเราก็เลยต้องไปแบบพ่นแบบลอกได้ข้อเสียมันก็เสียเวลาแต่คันนี้คือแบบประมาณสัก
ใช่ไหม
3-4 วันไหมแล้วก็การรับประกันเป็นไงพี่
การรับประกันก็ประกันร้าน1ปีเต็มนะครับกรณีที่หลุดล่อนโป่งพองหรือเกิดจากการติดตั้งทั้งหมดหลังจากหมด warranty แล้วเนี่ยอายุสติกเกอร์ก็ประมาณ 3-4 ปี
3-4 ปี
ครับอันนี้คือในไทยก็คือของจริงเลยก็คือใช้จริงอันนี้ก็คือถ้าหลุดล่อนโป่งพองหลังจากหมด
ครับ
warranty แล้วเนี่ยก็คือเข้ามาเราก็ดูแลให้
อ่าฮะ
เหมือนใน1ปีนั่นแหละแต่แค่ถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเองอะไรประมาณนั้น
ครับ จ่ายเพิ่มนะมีค่าใช้จ่ายโอเคเพราะนั้นคือสิ้นคำถามนะว่าอายุการใช้งานของฟิล์มสติ๊กเกอร์แบบ
ครับผม
PET แบบนี้เนี่ยอายุการใช้งานคร่าวๆก็ประมาณ3ปีไม่ควรเกิน4ปี
นั่นนะครับ ไม่ควรครับเพราะว่าประเทศไทยร้อน
เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับสีรถยนต์เราได้เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการติดตั้งไปแล้วก็อย่าลืมกลับมาดูแลรักษาสีรถของคุณถ้ารถของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ wrap สติกเกอร์หรือ wrap ฟิล์มกันรอยก็แล้วแต่เหมือนกันถูกไหมพี่
เหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆไว้นิดหนึ่งครับว่าการดูแลสีรถยนต์ของเราก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานของพี่โดนัทเนี่ยทำการติดตั้งเสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันรับรถเรามาเจอกันอีกทีครับโอ้โหแค่เห็นก็หล่อแล้วอะเอาจริงนะยังไงขอบคุณพี่โดนัทด้วยครับฝากดูแลด้วยครับผมใครจะ
ขอบคุณมากครับ
wrap รถนะฮะ พระราม2ฝั่งธนครับ
มาที่นี่เลย
โปรสเปซครับผมนู่นเลยนู่นเลย อ่ะมา เมื่อเรานะฮะทำการแปลงหน้าแต่งหน้าทาปากนะฮะเปลี่ยนสีไปที่เรียบร้อย ก็มาบรรเลงกันต่อสำหรับล้อชุดที่ติดกับรถเนี่ยพี่ดิมก็ติดตั้งมาประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะฮะสำหรับ Wake VF04 SUV นะฮะก็ซึ่งเป็นลายที่รับความนิยมมากครับแต่ตอนนี้คือแบบมีโมเดลใหม่มาลงสำหรับล้อ SUV ค่าย Wake นะเพราะฉะนั้นคือแบบมันต้องโดนแล้วแหละแต่ว่ามันมี2ซีรีส์ให้เราเลือกด้วยกันสำหรับตอนนี้นะฮะสำหรับค่าย Wake Wheel เนี่ยนะฮะสำหรับซีรีส์ Force ทางด้านขวามือพี่ดีมแล้วก็ทางด้านซ้ายมือพี่ดีมครับนี่ซ้ายมือก็จะเป็นซีรีส์ Flow Forming ลายเดียวกันเลยแต่ว่ามันมีความแตกต่างในรายละเอียดมาดูพร้อมกันสำหรับล้อที่เป็นซีรีส์ Force เนี่ยครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เหนือชั้นที่สุดในการผลิตล้อแม็กเป็นกรรมวิธีการผลิตล้อแม็กที่ปกติแล้วอยู่ในรถสปอร์ตรถซูเปอร์คาร์เพื่อให้ได้ balance ที่ดีที่สุดน้ำหนักที่เบาที่สุดนะครับแล้วก็ดีไซน์ก็จะมีความเฉียบคมที่สุดด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมเนาะกรรมวิธีการผลิตของล้อแม็ก2ตัวนี้นะพี่ดิมจะพูดให้ชัดเจนแบบง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งเป็นอลูมิเนียม 6061 การผลิตล้อแม็กแบบนี้ก็คือเอาเครื่อง CNC นะกลึงออกมาตามแบบ 3D ที่ออกแบบมาเพราะฉะนั้นคือมวลของล้อตัวนี้คือมันจะมีความหนาแน่น นะครับเบาแล้วก็ทำก้านได้บางต่างกันทางด้านที่เป็นซีรีส์ Flow Forming ครับก้านมันจะหนากว่านิดนึงเพราะว่าการที่เราจะผลิตล้อแม็กโรงงานก็ต้องมีการ test แรงบิดแรงกระแทกถ้าทำบางเท่านี้ test ไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่าล้อ Flow Forming เนี่ยมันจะคล้ายๆล้อ casting ตรงที่หน้าก้านเนี่ยเขาจะมีโมหรือแม่พิมพ์เทอลูมิเนียมที่หลอมละลายลงไปซึ่งมันจะมีส่วนผสมต่างๆทำให้ก้านเนี่ยมันจะต้องหนาหน่อยเพื่อที่จะให้ยังคงความแข็งแรงแล้วก็ท้องเนี่ยก็จะทำการรีดเบารูปรีดขยายเพื่อให้ได้น้ำหนักที่เบาลงล้อ2ตัวนี้น้ำหนักไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่าเนื้อข้างในความหนาแน่นความแข็งแรงตัวนู้นถือว่าแข็งแรงกว่าล้อทั่วไปเนี่ยประมาณ 30-40% ด้วยกันบวกทั้งดีไซน์ที่สามารถทำได้คมกว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมล้อ Forged ถึงแพงนอกเหนือจากนี้ก็อยู่ที่มูลค่าแบรนด์อยู่ที่งานดีไซน์ของแต่ละตัวนะครับซึ่งล้อ Forged เนี่ยจริงๆทุกวันนี้ก็มีหลากหลายนะสำหรับ Wake Forged ก็มูลค่า 130,000 บาทครับ Forged ถูกๆทุกวันนี้ก็ประมาณ 6-7 หมื่นก็จับจองได้แล้วแต่ดีไซน์มันก็อาจจะไม่ได้เฉียบคมงานสีอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่แบรนด์นะครับ branding ก็สำคัญอย่างเช่นว่าเราใส่เสื้อสักยี่ห้อหนึ่งผลิตจากผ้า cotton เหมือนกันแต่ไม่มีแบรนด์ราคาอาจจะตัว 199 แต่กลับกันมันอาจจะเป็นแบรนด์กุชชี่หรือบาลองเซียก้าราคาก็อยู่ที่ 20,000 เสื้อแบบอาจจะคล้ายๆกันหรือเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันแต่ผ้าแบบเหมือนกันก็จริงแต่แบรนด์ต่างกันราคามันก็บวกเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนะฮะรถนะฮะเวลาเราใส่ล้อแม็กมันก็เหมือนใส่เสื้อผ้าเพราะฉะนั้นสินค้าแบรนด์เนมสินค้าที่แบบนอกเหนือจากคุณภาพแล้วใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยดูสวยดูแพงดูหล่อหรือเปล่าเวลา ขับไปที่ไหนคนมองล้อเฮ้ยโอ้โหล้อแบรนด์นี้ล้อตัวนี้แพงนี่นะคนที่ใส่ล้อตัวนี้ต้องแบบโหต้องมีฐานะนะต้องมีกระตังนะนอกเหนือจากสมรรถนะที่ได้ก็ยังดูดีมีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นคือมันมาคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงแบรนด์ Veg แล้วกันแบรนด์ Veg 2ซีรีส์นี้ตัวนี้อยู่130,000ตัวนี้อยู่ 42,000ถ้าเพื่อนๆเห็นดีไซน์ใกล้ๆเพื่อนๆก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่าตัวซีรีส์ Forged เนี่ยก้านมันจะคม เฉียบขาดมากๆสวยมาก Performing ดีอยู่แล้วแต่ Forged เนี่ยดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เลือกได้ตามงบประมาณครับงบไม่ได้เยอะมากอยากได้ล้อคุณภาพสูงก็ล้อซีรีส์ Performing ครับ 42,000 สำหรับดีไซน์ใหม่เพราะนั้น Veg ยังมีอีกดีไซน์อีกหลายดีไซน์ให้เพื่อนๆได้จับจองนะครับซีรีส์ Forged เนี่ยจะค่อนข้าง rare แล้วก็หายากเพราะว่าด้วยมูลค่าที่สูงก็จะต้องมีการสั่งตัดสั่งผลิตหรือสั่งจองของไว้เดือนหนึ่งที่เข้าไทยมาก็อาจจะมีแค่ประมาณสัก5ชุด10ชุดต่อ1เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นคือแบบด้วยความหายากแบบนี้แล้วก็สมรรถนะที่ดีแบบนี้ก็จะทำให้แบบเฮ้ยรถของเราที่ติดตั้งออกมามันดูทรงคุณค่ายิ่งขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดก็อยากจะสอบถามโปรโมชั่นก็พี่ดิมจะขึ้นไลน์แอดไว้ให้นะฮะให้แอดมาคุยกันละกันหรือจะโทรสอบถามปรึกษาเพิ่มเติมก็ยินดีให้บริการยังมีล้อให้เลือกอีกเยอะมากครับที่นี่แบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยเรามีให้จับจองครับครับในส่วนของยางนะครับตอนนี้มียางมาลงใหม่เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายระดับโลกนะฮะที่ปกติแล้วเราจะนึกถึงมอเตอร์สปอร์ตนึกถึงแบบ F1 นึกถึงซุปเปอร์คาร์เราก็จะนึกถึงยางแบรนด์นี้นั่นก็คือ Pirelli นั่นเองครับซึ่ง Pirelli เนี่ยเขาจะมีซีรีส์ที่เป็นยาง all terrain แบบนี้ด้วยพี่ดิมก็เลยให้ความสนใจมากเราเป็นคนชอบมอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเราต้องลองยางหลายๆแบบซึ่งแบรนด์ Pirelli ที่เป็นแบรนด์ระดับท็อปของโลกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจกับสาย Performance เนี่ยยาง all terrain จะมีลักษณะเป็นแบบไหนซึ่งหลังจากที่พี่ดิมไป test ในสนามพีระแล้วรู้สึกประทับใจก็เลยคิดว่าอยากจะลองเปลี่ยนยางแบรนด์นี้ดูบ้างละกันว่าติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยจะขับขี่เป็นยังไงเมื่ออยู่ในถนนจริงๆนะครับที่ไม่ได้ถนนทดสอบหรือสนามทดสอบเพราะฉะนั้นคือก็เลยเลือกเป็นยางตัวนี้ครับสำหรับ Scorpion All Terrain Plus โดยยางตัวนี้พี่ดิมจะเลือกใช้เป็นขนาด 265 50 20 เพราะรถพี่ดิมเนี่ยโหลด 1.5 นิ้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาชมความหล่อพร้อมกันว่าเสร็จเรียบร้อยเราจะมารีวิวกันอีกรอบครับ เป็นเวลาเกือบเดือนด้วยกันนะครับเพื่อนสำหรับโปรเจกต์การแต่งหน้าทาปากของรถที่เหมือนเป็นรถคู่บ้านไม่ว่าจะยังไงนะครับรถคันนี้ก็จะยังต้องอยู่คู่บ้าน racespec เพราะว่าสมุทรปราการบ้านเราน้ำท่วมบ่อยคันนี้ก็จะเป็นรถคันเดียวของบ้านครับที่สามารถไปได้ในทุกสถานการณ์ครับหลังจากที่เราใช้เวลาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ด้วยกันในการอัปเกรดความหล่อให้เขาต้องบอกอย่างว่าเหมือนได้รถคันใหม่กันเพื่อนสำหรับคันนี้ที่รีวิวไปก็คือเปลี่ยนกันชนหน้าแล้วก็กันชนท้ายให้เป็นทรง Legender จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวท็อปกว่านี้ก็คือแบบกันชนหน้าที่เป็น GR Sport แต่ด้วยความที่เราชอบหน้า Legender มากกว่าก็เลยเลือกเป็นหน้า Legender แล้วก็ไฮไลท์ครับสำหรับล้อชุดใหม่ หล่อมาก Vagforged VFXS 01 ล้อ Forged คุณภาพสูงนะฮะจากค่าย Vage Wheel ครับ ในแบรนด์ที่ชื่อว่า Vagforged ซึ่ง Vagforged ก็เป็นซีรีส์ที่เป็นตัวสุดของค่าย Wake และนั่นคือเป็นเทคโนโลยี Forged ในการผลิตและที่สำคัญครับดีไซน์ของ Vagforged เนี่ยเฉียบคมมาก ๆ จริง ๆ แล้วติดตั้งลงไปในรถแล้วเนี่ยทำให้ดูแบบรถดูแพงขึ้นอีกอะใส่ล้อตัวนี้สมรรถนะก็ส่วนหนึ่งมันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับกว่าล้อทั่วไปอยู่แล้ว แต่ใส่แล้วดูรวยนะฮะดูรวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูหล่อแน่นอน เพราะว่าที่บ้านเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับถ้าเป็นรถ performance รถสมรรถนะพี่ดิมก็จะติดตั้งล้อ Forged ในรถของตัวเองทุกคันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณ Forged คือนิพพานของคนเล่นล้อถ้าคุณมองว่า130,000นะฮะคุณจ่ายไหวก็สุดแล้วครับส่วนยางก็เป็นยาง All Terrain จากค่าย Pirelli ครับจริงๆแล้วเขามียาง All Terrain ด้วย ซึ่งพี่ดิมเลือกติดตั้งเพราะว่าเราชื่นชอบในแบรนด์ของ Pirelli อยู่แล้วแล้วก็อยากจะลองดูว่ายาง All Terrain ของเขาที่ราคาออกมาไม่ได้แพงจนเกินไปครับเราพูดถึง Pirelli เราจะมองว่าโหเส้นละหมื่นกว่าหรือเปล่าไม่ใช่ครับโปรโมชั่นตอนนี้เส้นละ 8,000 กว่าบาท 4 เส้นเนี่ย30,000 กว่าบาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นคือแบบราคาก็ดีสมรรถนะเนี่ยยอดเยี่ยมเลยไม่ว่าจะเป็นวิ่งถนนออฟโรดหรือจะเป็นถนน on-road ก็ใช้งานได้ดีมากๆครับพูดก็จะหาว่าอวยเดี๋ยวเราจะไป test พร้อมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนคันนี้ก็ติดตั้งเบรกด้วยนะฮะเบรกเราเนี่ยติดตั้งมานานแล้วแหละสำหรับเบรก Cadillac CSV ครับตอนนี้ทำเป็นสีส้มโอ้โหแสบตามากส่วนโช้คเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Profender June Series ฝาคาร์บอนด้วยมีท่อไอเสียจาก JTC Titanium งบประมาณตกแต่งคันนี้เนี่ยนะฮะถ้าไม่รวมกันแล้วก็จะใช้งบประมาณเกือบ 500,000 บาทใครมองว่าร้าน racespec เนี่ยแต่งแต่รถเก๋งแต่งแต่รถยุโรปแต่งแต่รถหรูเอ้ามาดูจริงๆเราทำ Fortuner ทำรถ PPV เนี่ยเยอะมากแต่ด้วยความที่เราทำรถหลายๆ segment นะเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่าร้านเราเนี่ยทำรถอะไรกันแน่จริงๆแล้วทำหมดแล้วก็หล่อทุกคันแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นคือแบบดูรถ เราไม่ได้แต่งเยอะแต่งรกอะไรมากมายนะแต่งแบบพอดีพอดีแต่ดูหล่อแบบทะลุจอตอนนี้ร้อนไป test รถก่อนปะนะฮะมาดูซะว่าสมรรถนะแต่ละอย่างของเขาจะเป็นยังไงครับ เรามาว่ากันในส่วนของล้อแม็กกับยางนะครับล้อแม็กก่อนแล้วกันเนาะนะสำหรับล้อ Forged นะฮะมันแตกต่างจากล้อทั่วไปที่เราพูดกันไปในช่วงที่พาดูรถเนาะสำหรับ performance จริงๆนะครับมันแตกต่างน้ำหนักมันเบา balance มันดีที่สำคัญครับมันแข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้นการแบบที่เราแบบตกหลุมลึกๆนะฮะเรื่องความแข็งแรงของล้อเนี่ยก็จะช่วย save แล้วก็บรรเทาอันตรายแก่ตัวยางของเราหรือรถของเราได้มันเป็นส่วนสำคัญเนาะที่พี่ดรีมให้รายละเอียดแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดกับรถทุกคันซึ่งนะฮะล้อแบรนด์ Vagforged อาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ถูกที่สุดในตลาดครับเพราะว่าด้วยดีไซน์ด้วยงานกลึงงานสีของเขามันเห็นก็ควรค่าในการจับจองครับเพราะฉะนั้นคือแบบไม่แปลกใจครับว่าทำไมแบบล้อแบรนด์นี้ถึงขายดีมากๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ Flow Forming ที่ก่อนหน้านี้แบบโอ้โหมีกระแสตอบรับที่ดีมากจากผู้ใช้รถแบบกลุ่ม PPV อย่างแบบกลุ่ม Fortuner m i X หรือแม้แต่ Everest จนกระทั่งทาง Vagforged เขาต่อยอดด้วยการผลิตล้อ Forged ออกมานะฮะซึ่งตอนแรกใครจะเชื่อครับว่าคนไทยจะกล้าแบบจ่ายเงินแสนกว่าบาทสำหรับล้อแบบเทคโนโลยีที่แบบติดอยู่ในรถยุโรปหรือรถซุปเปอร์คาร์ที่เป็นแบบล้อแต่งเป็นล้อ performance ขั้นสุดอะไรเงี้ยนะฮะแต่ Vagforged ก็ทำให้เห็นแล้วว่าโอ้โหล้อแบรนด์เขานี้แบบมันควรค่าในการจับจองติดตั้งออกมาแล้วสวยด้วย performance ก็ดีด้วยนะครับแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับเพราะว่าล้อก็ไม่ได้มีเยอะมากในตลาดนะครับจริงๆแล้วแบบการหาล้อ Forged ตั้งในรถของคุณจากค่าย Vagforged เนี่ยก็ไม่ได้หาง่ายๆครับเพราะว่าล้อเนี่ยต้องสั่งตัดเป็นเวลาประมาณสัก 2 เดือนด้วยกันตามสไตล์ของล้อ performance สูงแบบนี้เนาะแต่ถ้าคุณรอได้ก็มันเป็นที่สุดของกรรมวิธีผลิตล้อแม็กจริงๆครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะฮะก็ต้องยอมรับตามตรงว่าคนที่จะซื้อล้อ Forged สักชุดเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องจ่ายค่าตัวที่สูงนิดหนึ่งในราคา 130,000 แต่ถ้า 130,000 มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณบอกเลยว่าคุณได้สิ่งที่แบบครบถ้วนครับแล้วติดตั้งออกมาแบบรถพี่ดรีมแค่เปลี่ยนล้อชุดหนึ่งนะฮะมันดูแบบหล่อออร่าพุ่งมากๆเลยครับ ส่วนใครที่แบบงบไม่ถึงอ่ะก็เล่นเป็นซีรีส์ Flow Forming นะก้านมันก็จะแบบหนากว่ากันนิดนึงหล่อเหมือนกันแต่อาจจะแบบหล่อน้อยกว่ากันหน่อยนึงฮะแต่ค่าตัวมันต่างกัน3เท่าเนาะเก็บไว้ตัดสินใจแล้วกันนะฮะส่วนเรื่องคุณภาพของล้อนะฮะเราไม่ต้องสงสัยกันแล้วแหละไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละว่าล้อระดับนี้นะครับ มันคุณสมบัติมันครบถ้วนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Forged หรือเป็นซีรีส์ Flow Form นะครับ ในส่วนต่อไปที่จะพูดถึงก็เป็นส่วนของยาง ซึ่งยางที่พี่ดรีมติดตั้งไปก็เป็นยาง All Terrain จากค่ายระดับโลกอย่าง Pirelli ตัว Scorpion All Terrain Plus ซึ่งยางตัวนี้คุณสมบัติเท่าที่ใช้มาเนาะจริงๆแล้วพี่ดรีมไม่ได้เพิ่งติดตั้งมาก็ประมาณสัก 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์แล้วในระหว่างที่ทำคลิป เพราะว่าต้องการที่จะติดตั้งเสร็จปุ๊บได้ใช้ด้วย จะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยว่ายางที่มีสมรรถนะสูง แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของโลกในกลุ่ม ยาง Performance เนี่ยเมื่อเป็นยาง All Terrain ก็ต้องบอกงี้ว่ายางเขาเนี่ยจะเน้นคุณสมบัติมาก่อน มันอาจจะไม่ได้หาได้ในราคาแบบหลักไม่กี่พัน แต่ก็จับต้องง่ายกว่าเมื่อก่อน ขนาดที่พี่ดิมติดตั้งลงไปก็เป็นขนาด 265 50 20 เนี่ยราคาโปรโมชั่นอยู่เส้นละ 8,000 กว่าบาทครับเพื่อนๆ เพราะนั้นคือแบบยาง all terrain ในราคา 8,000 กว่าบาท แต่คุณได้เป็นยาง Pirelli อ่ะคุณใส่ไปไหนก็ไม่น้อยหน้าใครอ่ะก็น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆแน่นอน แล้วก็เท่าที่พี่ดิมใช้มานะ ไม่ว่าจะเป็นถนน on-road แบบนี้ หรือจะเป็นถนนลูกรังออกออฟโรดหน่อยๆ ก็ใช้ได้ดีแบบครบถ้วนครับ ตอนนี้เราอยู่แบบบนถนนแบบธรรมดาคอนกรีตสลับกับถนนยางมะตอย ก็เก็บเสียงได้ดีมากๆ มากๆ บอกเลย การ control รถก็ง่ายนะครับ ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวหรือเสียวแต่อย่างใด ส่วนเสียงคุณอย่าเทียบกับยางไฮเวย์หรือยางถนน on-road เป็นหลัก เพราะยางเขาเป็นยาง all terrain เป็นยางที่สามารถใช้ได้ถนนเรียบ แล้วก็ถนนออฟโรดถนนลูกรังได้ด้วย เรื่องเสียงก็ต้องเทียบกับยาง all terrain ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นยางรุ่นหนึ่งที่ไม่หนวกหูเลยครับในชีวิตประจำวันได้สบายๆและที่สำคัญครับได้ดอกยางที่เป็นแบบ สไตล์สายลุยอะรถโหลดแต่ใส่ยาง all terrain ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันมาก หรือแม้แต่จะเป็นรถยกสูงก็แล้วแต่ต้องมีไซส์ให้เลือกครอบคลุมด้วย ส่วนในถนนออฟโรดหรือถนนแบบลูกรังเนี่ยก็เป็นทางของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยางสไตล์นี้ก็สามารถลุยได้ชิลๆมันคือทางของเขา เพื่อนๆจะใช้งานในรูปแบบไหนครับ ยาง all terrain จากค่าย Pirelli หรือตัว Pirelli ตัว Scorpion All Terrain Plus ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ ผมไม่ดิมการันตีเลยฮะที่สำคัญยางตัวนี้รับประกันบาดบวมแตกตาม100 วันครับเพื่อนๆ โอ้โห100 วันหลังจากที่ติดตั้งนะฮะกรณีที่แบบยางเสียโดยที่แบบถูกกระทำอย่างเช่นเหยียบเหล็กเหยียบตะปูนะฮะเหยียบของมีคมจนยางปะไม่ได้ใช้งานไม่ได้เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีครับเพื่อนๆ โปรเจกต์ในการตกแต่งของ Fortuner วิดีมเนี่ยเราก็พยายามที่แบบคัดผลิตภัณฑ์คัดสินค้าเพื่อที่จะอัปเกรดให้มันต้องดูโดดเด่นดูหล่อแล้วก็ทรงสมรรถนะ ซึ่งนอกเหนือจากล้อยางดีๆแล้วนะครับ ก็เราก็พูดถึงของแต่งที่เราติดตั้งอยู่ในรถตั้งนานแล้วแล้วกันนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นั่นก็คือโช้คดีๆ สักชุดหนึ่งอย่าง Profender June Series นะครับตอนนี้พี่ดิมก็ติดตั้งมาเป็นเวลาน่าจะประมาณสัก 2 ปีแล้วนะ ยังใช้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ถอดแน่นอน เพราะว่าทำให้ Fortuner ของเราเนี่ยเป็นรถคนละคันครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยต้องการโหลดจากทรงสวยๆครับ รถพี่ดิมเนี่ยโหลด 1.5 นิ้ว feel เนี่ยละมุนมาก เพราะว่า June Series ก็ถือว่าเป็นตัวจบแล้ว ปรับ two way ทั้ง bump และ rebound แล้วก็โช้คของเขาก็จะมี sub tank ขนาดใหญ่ด้วย บวกกับสปริง progressive พร้อมงาน setting ดีๆ ก็ทำให้รถของเราเนี่ยขับฟินขับชิลมากๆครับผมสำหรับราคานะครับ Profender June Series หน้าหลังก็ใช้งบประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับทุกวันนี้นะเวลาเราโหลดนะครับก็จะมีตัวชุดลูกหมากกันโคลงแล้วก็ตัวปีกนกปรับองศา เพื่อให้ได้สมรรถนะที่ดีในการขับขี่ด้วยนะครับผมยังไงท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับโปรโมชั่นผ่อนบัตร 0%ให้สูงสุดถึง 10 เดือนด้วยสำหรับสายช่วงล่าง Profender นะครับบอกเลยว่าชั่วโมงนี้เบอร์หนึ่งแน่นอนครับสำหรับ Profender ไม่ว่าคุณจะขับรถกระบะ PPV รถรุ่นไหนอยู่ก็แล้วแต่ครับ ทุกวันนี้ฮะลามมายันรถเก๋งแล้วด้วยครับ แต่ว่าถ้าเป็น PPV หรือรถกระบะยกสูงเนี่ยโหต้องบอกเลยว่ามันเป็นทางของเขาจริงๆครับ ขับดีทุกรุ่นจริงๆฮะส่วนระบบเบรกตอนนี้พี่ดิมก็ติดตั้งเป็น Cadillac CTS-V เบรกหน้าตาดีจากค่าย Brembo นะครับเป็นเบรก custom ก็ราคากำลังสวยนะครับ 160,000 กว่าบาท หน้าหลังตัวนี้ก็ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าเนาะเพราะฉะนั้นคือแบบก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับตอนนี้พี่ดิมติดตั้งเบรกก็ทำเป็นสีแบบส้มอมแดงนิดๆอยากให้มันดูเข้ากับสีรถนิดนึงตอนแรกจะทำเป็นสีเหลืองแต่เราใช้เบรกเหลืองหลายคันแล้วก็เลยแบบใช้เป็นสีส้มแล้วกันก็ดูเท่ไปอีกแบบครับเรื่องประสิทธิภาพการเบรกก็แน่นอนยอดเยี่ยมสำหรับเบรก Cadillac CTS-V ตัวนี้ติดตั้งมา 3 ปีกว่าแล้วครับสบายใจเลยเราดูแลให้เพราะว่ารถเจ้าของร้านก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเบรกใหม่เบรกมือหนึ่งเสมอไปครับเบรกบิวเบรก custom เราก็เน้นชิ้นงานคุณภาพให้เพื่อนๆได้จับจองกันพี่ดิมก็ติดตั้งให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยใน Fortuner ของพี่ดิมเนี่ยไม่เคยติดตั้งเป็นเบรกมือหนึ่งเลยนะ ติดตั้งเป็นเบรกมือ2 custom ของเราเนี่ยแหละแต่ชิ้นงานของเราก็ใช้ปั๊มแท้ 100% ผ้าเบรกคุณภาพนะฮะจานฮับเราเน้นแบบ ของคุณภาพเท่านั้นแล้วก็รับประกันให้ด้วยยาวๆนะครับ ก็จบกันไปนะฮะสำหรับโปรเจกต์การตกแต่งเจ้า Fortuner ชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Racespec เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะแต่งรถรุ่นไหนแต่งรถพิกัดไหนก็ออกมาแบบหล่อลงตัวแล้วเน้นสมรรถนะเน้นการใช้งานจริงไม่ว่าคุณจะใช้รถแบบไหนอยู่ก็มั่นใจได้เลยว่าเลี้ยวมาที่ racespec หล่อกลับบ้านใช้งานยาวๆคุณภาพครับแก้วถ้าอยากรู้ว่าผลงานทาง racespec มีอะไรอีกบ้างก็เข้าไปกดดูในช่อง YouTube หรือ Facebook หรือตอนนี้ก็พี่ดิมก็เริ่มทำ TikTok บ้างแล้วยังไงฝากร้าน racespec ไว้ในอ้อมใจสำหรับคนรักรถเช่นคุณด้วยครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ในหลายๆรูปแบบ ฝากไปด้วยครับที่แต่งรถคิดถึง racespec สวัสดีครับ